नमः शिवाय। ॐ श्री महागणाधिपतये नमः। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः।
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่สื่อสายเทพครับ อีกคอนเทนต์หนึ่งจากช่อง Nomad Media Thailand ผมวารินทร์สัจเดวครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมกรุ๊ปปี้ของเราที่ศรัทธาในพลังของเทพมาทำความรู้จักกับเทพอีกองค์หนึ่ง ซึ่งก็เป็นลูกชายคนเล็กในครอบครัวของพระศิวะและพระแม่อุมานะครับ ตอนที่แล้วเนี่ยรู้จักกับพระพิฆเนศไปแล้วว่าทำไมถึงมีเศียรเป็นช้างและอายุ สิบเอ็ด ขวบนะครับ มีเศียรเป็นช้างก็เพราะว่าไม่ชอบออกรบ สนใจเรื่องของดนตรี สนใจเรื่องของงานศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับ อยู่ในโลกของศิลป์ จึงไม่ถนัดที่จะใช้อาวุธสงครามเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจนคอขาดและต้องได้เศียรเป็นช้างไปชมกันได้นะครับคำอธิบายในตอนที่พูดถึงการขอพรพระพิฆเนศวรที่ถูกต้องนะครับ พอลูกชายคนโตของศิวะอุมาอายุ สิบเอ็ด ขวบเนี่ยนะครับ ไม่ชอบที่จะไปทำศึกสงครามเนี่ย พระศิวะกับพระแม่อุมาจึงต้องสร้างขึ้นมาอีกองค์หนึ่ง ต้องสร้างเทพขึ้นมาอีกองค์หนึ่งนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเทพที่อยู่ในจักรวาลที่เป็นพลังเหนือธรรมชาตินั้น อายุแค่ไหนแค่นั้นนะครับ พระพิฆเนศก็เป็นเด็กอายุ สิบเอ็ด ขวบตลอด ลองคิดสิครับว่าถ้าทวยเทพเหล่านี้เนี่ยอายุเพิ่มขึ้นเนี่ย แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งจะต้องสละสังขารไปเนี่ย แล้วเราจะไปขอความช่วยเหลือหรือขอพลังจากใครล่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฟรีซไว้เลยนะครับ พระพิฆเนศอายุ สิบเอ็ด ขวบ พอพระพิฆเนศลูกชายคนโตไม่ชอบที่จะทำศึกสงคราม พระศิวะพระแม่อุมาจึงต้องสร้างเทพขึ้นมาอีกองค์หนึ่ง น้องคนเล็กครับ ขันธกุมารอายุ เจ็ด ขวบ ก็เป็น เจ็ด ขวบตลอดไปนะครับ ขันธกุมารนั้นเป็นคำที่เพี้ยนมาจากสุกันทะ สุกันทะ ภาษาแขก สุกันทะ สุกันทะ แปลว่าความเข้มแข็ง สุกันทะ บวกกับคำว่ากุมารเข้าไปด้วยนี่นะครับ เพราะว่าพระองค์ก็เป็นเด็กเจ็ดขวบนะครับ จึงเป็นสุกันทกุมาร เรียกไปเรียกมาก็เลยกลายเป็นขันธกุมารนะครับ หรือพระขัน อีกชื่อหนึ่งในภาษาแขกที่ก็อยู่ในบทสวดมนต์ด้วยนะครับ คือการติเก้ การติเก้ ก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของพระขันธกุมารนะครับ พระขันธกุมารนั้นอายุเจ็ดขวบครับ เป็นเทพเจ้าแห่งนักรบ ท่านถูกสร้างขึ้นมา เพื่อมาแทนที่พระพิฆเนศในการศึก เพื่อปราบศัตรูอสูรร้าย ท่านมีความกล้าหาญนะครับ มีความกล้าหาญชาญชัยมีศักดิ์ศรี เรียกร้องความถูกต้องความยุติธรรม ขันธกุมารนั้นจะให้พรเกี่ยวกับเรื่องของการคุ้มครองนะครับ คุ้มครองเราให้กำลังกายกำลังใจ ให้การกระทำต่างๆนั้นสำเร็จลุล่วง แต่ขันธกุมารไม่ชอบความอ่อนแอไม่ชอบคนขี้ขลาดคนลังเลใจรวมถึงคนที่อิจฉาริษยา ง่ายๆนะครับ ถ้าเราจะขอพรจากพระขันธกุมาร ถ้าเราคิดดี ทำแต่สิ่งที่ดีๆเป็นคนดีจริง ไปขอพรพระขันธกุมารนั้นได้รับความช่วยเหลือปกป้องแน่นอนนะครับ และถึงแม้ว่าขันธกุมารจะเป็นเด็ก อย่างที่บอกครับอายุเจ็ดขวบ แต่ด้วยจิตใจที่เป็นนักสู้เคียงข้างแม่และพ่อคืออุมาและศิวะนั้น ท่านก็มีความสามารถเกินกว่าเด็กนะครับ ชอบรบ พอได้ยินคำว่าชอบรบนั้นอาจจะดูว่าอืมเป็นเด็กที่มีความโหดร้ายหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเนี่ย ก็ยังมีความสดใสแบบเด็กทั่วไปแหละครับ ถ้าเจอคนที่ดีจิตใจดีท่านก็เป็นเด็กเจ็ดขวบคนหนึ่งแหละครับ ที่มีจิตใจดีสดใส แต่อย่าให้ได้เจอสิ่งที่ชั่วร้ายแหละครับ ลุยเต็มที่เพื่อที่จะฆ่ามันนะครับปราบสิ่งชั่วร้ายให้หมดไปจากโลกนี้ ถึงแม้ว่าภาพลักษณ์ของขันธกุมารนั้นจะดูเป็นเด็กโหด หลายๆคนยังคิดว่าเป็นพี่ชายของพระพิฆเนศด้วยซ้ำนะครับอย่างที่บอกครับ ก็ด้วยความที่เป็นนักรบดูแกร่งดูแข็งแรงนะครับลุยพร้อมลุยทุกเมื่อนะครับ จนมีคนคิดว่าเป็นพี่ชายของพระพิฆเนศไม่ใช่นะครับเป็นน้องชายของพระพิฆเนศแหละครับลุยเพื่อปราบสิ่งชั่วร้ายให้หมดไปจากโลกนี้ ภาพลักษณ์ที่ดูเป็นเด็กโหดก็จริงแต่ว่าโหดร้ายเพื่อช่วยโลกมนุษย์นะครับ นี่คือ ที่มาของขันธกุมารการติเกสุกันทะนะครับถ้าจะขอพรพระขันธกุมารนั้นอันดับแรกเลยนะครับต้องมั่นใจว่า เราคิดดีทำในสิ่งที่ดีและถ้าถูกรังแกจากคนไม่ดีคนชั่วต้องการจะให้ท่านคุ้มครองปกป้องให้กำลังกายให้กำลังใจให้การกระทำต่างๆลุล่วง เราต้องเป็นคนที่ไม่ขี้ขลาดไม่ลังเลไม่อิจฉาริษยาขอพรขันธกุมารได้แน่นอนนะครับ และนี่ก็คือสื่อสายเทพที่ทำความรู้จักกับพระขันธกุมาร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับว่าอยากจะให้เรานำเสนอเรื่องราวของเทพองค์ไหนหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพลังเหนือธรรมชาติเรื่องไหนบ้างที่หาคำตอบไม่ได้ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมวารินทร์สัจเดวลาไปก่อนสื่อสายเทพพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ
नमः शिवाय। ॐ श्री महागणाधिपतये नमः। गुरुर्ब्रह्मा।
गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः।